You
เต็ม
all my love
ไม่มีน้ำอ่ะไม่มีน้ำกิน
เริ่มแดบลองไม่เป็น Right on the line ปั๊มปั๊มปั๊ม
I love you forever. You only trouble me.
Leave.
One night only, one night only, all I say. One night only,
เครียดไงเครียด
I got one night only, one night only. โอ๊ยเหนื่อยเอาจริงๆป่ะอีคนอื่นไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เสื้อแดงเนี่ย ไม่ใช่อ่ะแบบเครียดหนักอ่ะเครียดหนักเครียดก็เลยอยากปลดปล่อย
นี่ไงคุณเต้นด้วยคุณเต้นด้วย
พี่โฟมาพี่โฟมาแล้ว
พวกเตะบอลไม่เอาไม่เอาเตะบอล เตะบอลเตะบอล
Let's not pretend to care.
โอ้โห ถ้าจะร้องขนาดเนี้ย
Come on, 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 come on. จบพักยก
ทุกคนวีคนี้เราอาจจะได้ออกกัน
แต่ท่าเดียวกันเลย
น้ำหมดอีกแล้ว
อะไร
วีคนี้ฉันอาจจะได้ออกก็ได้นะ
เมื่อกี้พูดอยู่ไม่มีทางเฮ้ยอย่าพูดดิ
ไม่เอาอันนั้นนะพูดเล่น
เพลงมันไม่จบอ่ะ
ไม่จริงไม่เครียดอะไรไม่ต้องเครียด
แล้วก็หยุดไม่ได้
เต้น
เหลือจะเป็นปิม แก ปิมไปซ้อมร้อง
ถนัดแต่ข้างล่างอย่างเดียวอ่ะ
รองเท้าเขาหาย
ข้างไหนวะ
สุดเลยอยากได้น้ำอ่ะ
เครียดมาก
เอาเหมือนวันจริงนะ
บ้าไปแล้ว
แค่ยังติดตังแตกเลย แนนถึงจะปล่อยผมอ่ะ
อะไร
ถึงจะปล่อยผมก็กลัวเวลาเต้นผมเปิดหูเปิด
Come on, come on, come on, come on. หัวใจจะวายไอ้ข้างในเลิกร้องข้างนอกไม่ไหวแล้วเราร้องกับพี่เบลได้ปะ
ได้ยินแล้วมันหยุดไม่ได้
ร้องกับพี่เบลได้ปะวะอย่างนี้ถือว่าซ้อมด้วยกันปะวะ
ปิมช่วยมายืมหน่อยนะรู้ว่าปิมยืมได้
โอ้ ขนขานี่ ยังไม่จบ
เลิกก่อน ยืมรองเท้า
เตรียม
ปินไปไหนเนี่ย
ยืมรองเท้าแป๊บหนึ่งนะ ไม่เราอยู่ในนี้ปะ มี โอ้
มันลากมาจากไหนกันเนี่ย
มาใหม่มาใหม่มาใหม่
มีแดนเซอร์มีแดนเซอร์
Yeah.
รู้แล้ว ต้องทำแบบว่าเป็นผู้หญิงแบบว่า เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ยืนให้ยั่ว
มายืนให้อยู่มัน
One night only, we only have today. And only, one night only. One night only. Come on, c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 ome on. เออชอบตรงตึ๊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 ง
พอแล้วนะเหนื่อย
มันเปิดอะไรวะ ขออันนี้ได้ปะ